คะจะมาแนะนำนะคะวิธีการนำข้อมูลนะคะจากคอมนะคะลงกล้องค่ะ คลิปนี้นะคะจะใช้เป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์สอง เอ็น ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งค่าพิกัดนะคะ ค่าพิกัดของเรานะคะจะมีค่า N นะคะ ค่า E ค่า Z นะคะ ส่วนตรง name นี้ก็จะเป็นชื่อจุดพิกัดนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเซฟค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่บันทึกเป็นนะคะ ให้เราเซฟเป็นนามสกุล ซี เอส วี คอมมา นะคะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะให้เราไปที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ เปิดไฟล์ Excel นะคะที่เราบันทึกไว้นะคะ เปลี่ยน format name นะคะให้เป็น coordinate นะคะ เป็น name nez code ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกด Open ค่ะ ค่าพิกัดที่เราสร้างไว้นะคะก็จะขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเซฟนะคะ เปลี่ยน format name นะคะให้เป็น Topcon จี ที เอส สองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ชื่อไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วกด save ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ไฟล์นะคะ เลือก Export to Device ค่ะ ให้คลิกไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ ตรงด้านขวาตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Topcon Total Station นะคะ กดไปที่ Add New Station ค่ะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ชื่อนะคะ เปลี่ยนพอร์ตคอมนะคะ พอร์ตคอมของเราจะเป็นคอมสามค่ะ โมเดลนะคะจะเป็น จี ที เอส หก ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ให้เราคลิกที่ไฟล์นะคะ ต่อไปให้เราไปดูที่หน้าจอกล้องได้เลยค่ะ เมื่อเรามาที่หน้าจอกล้องเรียบร้อยนะคะ กดไปที่เมนูค่ะ เลือก เอฟ สาม นะคะ Memory Manage ค่ะ ไปที่ เอฟ สี่ นะคะ เลือก Data Transfer นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก เอฟ หนึ่ง นะคะ จี ที เอส Format ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะนำข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นะคะ ลงตัวกล้องค่ะ ให้ไปที่ เอฟ สอง Load Data นะคะ เอฟ หนึ่ง Call Data ค่ะ จากนั้นนะคะให้ สร้างชื่อไฟล์นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ ให้กดไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเช็คนะคะ ว่าข้อมูลลงตัวกล้องหรือไม่นะคะ ให้กดไปที่ เอฟ สาม นะคะ เลือก เอฟ สอง นะคะ Search ค่ะ เอฟ สอง นะคะ กดไปที่ List นะคะ เราสามารถเลื่อนลงดูได้นะคะ เมื่อสักครู่เราตั้งเป็น ไฟล์ชื่อ บี เจ็ด นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Enter ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ ตรงนี้ข้อมูลจากคอมนะคะ ก็ลงกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานการนำข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ลงกล้องก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราดที่ สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ